เสียงยัง บอกไม่ถูกเลยนะเป็นการแบบว่ามาแบบว่าเซอร์ไพรส์นะ
เป็นอยู่ตอนนี้คืออะไรเป็นนักบิน
นี่เป็นครั้งแรกที่ผมมาถ่ายคลิปเอามาลงช่องเนี่ย โดยปกติแล้วผมโหไม่ได้มาแบบสิบสามปีแล้วครับ
กองทัพอากาศเราเนี่ยนะครับก็เปิดรับนะครับให้สอบได้นะครับในการที่จะเข้าเป็น
กองบินสองเนี่ย เพราะว่าตั้งแต่เป็นทหารแล้วก็โอ้โหนานมาก ตั้งแต่ออกจากทหารมาก็ประมาณมาแค่รอบหนึ่งนะครับงานวันเด็กอะ
จ่ายเงินค่าเรียนของเราเนี่ยมากน้อยขนาดไหน
ใกล้มาแล้วครับ เหลือเวลาไม่ถึงสามนาทีแล้วครับ
สร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆตอนนี้
เดี๋ยวจะมีเครื่องบินบินมานะเดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าจะบินมาในทิศทางอะไรครับผม
เริ่มแรกเนี่ยเริ่มแรกจะ มาจากทางขวาแล้วก็บินผ่านทางซ้าย
อ่าทางขวาก็คือทางนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่า ทางขวาจริงหรือเปล่าหรือว่าจะมาจากด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเสียงมันจะดังก่อนเลยแล้วกันนะผมเสียงมันจะดังมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน
น้องๆต่างๆเรานะครับ ก็เป็นสำคัญนะครับ คนคนที่อยู่ด้านหลังนะครับที่กำลังเดินอยู่นะครับก็เดี๋ยวบริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณที่จะมีเครื่องบินนะครับอ่ามา บินขับไล่มาบินโชว์นะครับ เป็นจุดที่เราจะได้ชมกันนะครับ
หนึ่งนาทีครับผมเดี๋ยวมาดูกัน
ก็ประชาสัมพันธ์เรื่องแนวกั้นนะครับ barrier เนี่ยเรากั้นไว้เพื่อความปลอดภัยนะครับก็อยากให้ผู้ปกครอง
บรรยากาศวันนี้กองบินสองนี้ก็คนเยอะเหมือนกันนะกำลังจะมาเรื่อยๆนะครับผม
อันตรายได้นะครับก็ให้คนอยู่ในบริเวณด้านหลัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนู่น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 เห็นแล้วเห็นแล้ว มาทางซ้ายดูนะ
วันนี้ครับพี่บอส
ขับมาแบบช้าๆนะ เออ ซ้ายมือเรานะผม
วนกลับมาอีกนะครับ
อ๋อ T-50 เหรอเนี่ย เหมือน F-16 เลยวะ <laughs> ดูใกล้ๆเหมือน F-16 เลยนะ มาแค่ลำเดียวนะผม อ้อมมาแล้วบินมาแล้ว
ช้าๆนะขอเสียงปรบมือด้วยครับ เครื่องนี้ได้ยินนะครับได้ยินอยู่ ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่ ปกติเครื่องนี้เร็วเร็วมากนะครับ แต่ว่าอันนี้เราบินแบบ slow flight ให้ดูเลยนะเพื่อให้ทุกคนได้เห็นกันชัดนะครับวันนี้
ต้องบินต่ำกว่านี้
อ่าครับมี slow flight ครับเดี๋ยววนกลับมาให้ทุกคนได้ชมกัน
จะวนกลับมา
ก็ เป็นเหมือนการสร้างแนวไฟนะครับ
หายไปแล้ว อยู่ไหนฮะมาจากไหนฮะ
ทางมาครับน่าจะมาจากมุมหลังคา
จริงๆผมคิดว่าจะ มาสักสองลำนะเออมาแค่ลำเดียว
เป็นโปรไฟล์ครับกำลังวนกลับมาให้ทุกคนได้เห็น
มาแล้วมาแล้ว
อ่าได้เห็นกันใกล้ๆเลยนะฮะ
ชัดๆนะครับนี่ T-50 นะครับ Golden Eagle ของเราเองนะครับ
T-50 Golden Eagle ครับเครื่องบินสัญชาติเกาหลีใต้ครับ เดี๋ยวจะมี F-16 มาต่ออีกนะครับ น่าจะไปแล้ว <laughs> ไปแล้วไปทิ้งระเบิด กัมพูชาต่อนะ อ่า เดี๋ยวเขาต้อง เว้นช่วง วนมาอยู่วนมาอยู่
สามสิบห้าเองครับ
หลังภูเขานู่นเลยครับ
ไปเป็น F-16
จะมาอีกหรือเปล่าผมว่ามาอีกนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะบินมา
ทีห้าสิบน่าจะบินไปแล้วนะครับถือว่าจบประมาณนี้นะครับ
จบแล้วเหรอ
ประมาณนี้ครับ T ห้าสิบของเรานะฮะ
เดี๋ยวมา
อ่าก็ระหว่างนี้นะครับ รอเครื่องถัดไปนะครับ ก็สามารถให้
เดี๋ยวมาแล้วเลี้ยวมาแล้ว
อ่าน้องๆนะครับผู้ปกครองนะครับ ไปดูได้เลยนะครับอ่าก็จะมีตั้งแต่
คนบรรยายบอกว่า T-50 จะน่าจะบินไปแล้วแต่ T-50 บินมาอีกรอบหนึ่ง
มุดฝูงบิน
กลับไปแล้ว เดี๋ยวจะอีกประมาณ สิบห้านาทีถึง ยี่สิบ นาทีจะมี F-16 มา เอาละครับผมอีกไม่ถึง ห้า นาทีแล้วเครื่องบิน F-16 จะมาแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะว่ามา ทิศทางเดียวกับ T-50 หรือเปล่า ก็จะมาทางซ้ายมือของผมเนี่ยนะครับ แต่ F-16 เนี่ยมันน่าจะมาทาง ขวามือนะ ก็คือตรงนี้นะครับผม จะมาดู คนก็เริ่มเยอะขึ้นนะครับ กองบินสอง ส่วนใหญ่มักจะมาก่อนอยู่แล้วนะครับ มาก่อนเวลาอยู่แล้ว ไกลละ อีกไม่ถึงสามนาทีครับ ตามเวลาเดิมเขาบอกว่าแปดโมงสามสิบห้านะ แต่ว่า จะมาก่อนอยู่แล้วแหละ ประมาณสักนิดนึง เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับ คนมาดูเครื่องบินรบกันเยอะนะครับ เพราะว่าลพบุรีเนี่ยมันไม่ได้เหมือนโคราชนะครับ เครื่องบินมันไม่ได้มีเครื่องบินสมรรถนะสูงนะครับผมบินผ่านนะครับผม มันไม่ได้ฐานบินนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมาทางเดิมทางซ้าย น่าจะใกล้มาแล้วครับ
นักบินนะครับ
เดี๋ยวต้องรอดูก่อนว่ามาทางไหน
พระผ้าอุบายสี
อยากให้มาสองลำอะโอ้โห มันมีอยู่ปีหนึ่งมันมาอยู่
เข้ามา
สองลำนะครับ บินโคตรสวยเลยนะ
ไม่ใช่ปัญหาที่พี่อยากแจก ลองเข้ามาได้นะครับที่ซุ้มส่งบินนะ ที่ยืนในซุ้มนี่ก็พี่ๆนักบินทั้งนั้นนะครับ
ผมว่าตอนนี้ใกล้ถึงแล้ว
หรือว่าอยากรู้อยากคุยกับพี่ๆก็เดินเข้ามาได้นะครับ พี่ๆซุ้มส่งบิน
แต่บินมาทางไหน ผู้ประกาศบอกไม่ถูกเลยนะครับ เป็นการแบบว่ามาแบบว่าเซอร์ไพรส์นะครับ อ๋อนี่นี่นี่มาทางนี้ บินต่ำมาก บินต่ำจริง มาลำหนึ่งครับผม นี่แหละครับ เครื่องบินลำนี้แหละครับผมที่ไปทิ้ง ที่ไปหย่อนไข่เขมรเนี่ย บินต่ำมาก สวยงามอลังการ บินวน บินวนอยู่ครับ โอ้ my god
ที่มีแชร์
บินเก่งครับ
ใน โซเชียลมีเดีย
นักบินคนนี้บินเก่ง
แล้วแล้วแชร์กันเยอะมาก หลายคนด้วยหลายคนที่เราหล่อ มาใหม่หนึ่งครั้งนะครับให้ทุกคนได้ หนึ่งครั้งนะครับ
นี่แหละครับที่ที่เขมรโดนเนี่ย มันก็จะหลอนๆหน่อยว่าเวลาอยู่ในหลุมบังเกอร์อยู่ในสนามเพาะเนี่ย เสียงมันก็จะดังแบบนี้เลยครับ บินโฉบครับโฉบไปโฉบมาสวยอยู่ครับ F-16 เขาจะเน้นกอบินสองเนี่ยครับ น่าจะไปแล้วนะ ยัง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 วนกลับมาอยู่ ไกลแล้ว รอบนี้ขอแบบว่าต่ำๆเลย วนมาแล้วครับวนมาแล้ว นักบินคนนี้บินต่ำมาก บินโคตรต่ำเลยครับ เห็นไฟออกตูดแล้วก็แบบเสียวระเบิดชิบหาย เสียงมันดังมาก ดูว่าว่าจะมีการย้อนกลับมาหรือเปล่านะ บินโฉบเก่งนะ แล้วก็มีเครื่องบิน โดยสารนะ บินผ่านมาด้วยนะ ดูแล้วว่าจะมีการแถมด้วย บินไปแล้ว ถ้าจะรอดูอีกก็ต้องรอตอนเที่ยงนะครับผม ตอนเที่ยงก็จะมาอีกรอบหนึ่งนะผมเครื่องบิน
สี่สิบปีนะครับ
เดี๋ยวเรามาฟังดูเสียงใกล้ๆว่าจะเสียงดังหรือเปล่านะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ คุณคุณแม่วุ้นครับน้องโอโซนตอนนี้ตามหาคุณแม่ไม่เจอนะครับถ้าคุณแม่วุ้นได้ยินเสียงนะครับให้มาที่บ้านบอลนะครับให้มาที่บ้านบอลนะครับ ขออนุญาตเข้าไป คุณแม่วุ้นครับ
ถ้าภารกิจในเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนเนี่ยนะครับเครื่องบิน Peacemaker ของเราเนี่ยมีการขนเสบียงและเวชภัณฑ์นะครับให้กับพื้นที่กันดารได้ด้วย
ครับ สามารถทำได้เหมือนกัน
ใช่ครับแล้วก็ในกรณีที่มีน้ำท่วมนะครับหรือไฟป่าเนี่ยนะครับประชาชนก็คือเข้าไปดูสำรวจบริเวณรอบๆได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ยังมีภารกิจอะไรครับ ก็เดี๋ยว
คือประเด็นคือบินวนบินผ่านมารอบหนึ่งแล้วก่อนจะกลับมานี่ว่า หลายนาทีอยู่นะครับ <laughs> เพราะว่ามันบินช้า
อยู่ที่ นะครับ โปรไฟล์นะครับ อันนี้กำลัง
บรรยากาศตอนนี้คนก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ
ใจใจเดียว
ตบมือหน่อยครับ
นะครับผมมาให้กับ
เขาบินวนกลับมาที่เดิมนะ ก่อนจะตั้งลำได้โคตรนานเลยครับ
น้องผมไม้ออกมือนะครับ
เป็นเครื่องที่ลายที่ครับบอส เป็นตรงข้างหน้าเครื่องเนี่ยจะเป็นปาก
ฉลาม
ใช่ฮะเป็นปากฉลามด้วย
อ่าฉลามด้วย โอ้เนี่ยอาจจะเคยเห็นหน้าค่าตามาบ้าง
แล้วก็เป็นผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่แม็กเกอร์ของเราขอเสียงปรบมือเลยครับ
เกิดความวุ่นวายทางเข้าขึ้นนะครับผมนะ เลยไม่ทันได้มาถ่ายเฮลิคอปเตอร์นะครับผม เออนี่ครับ
ตีวงกลับมาให้เราได้เห็น ชัดๆนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับจะมาจากทางด้านนี้นะครับ ทุกคนเตรียมลุ้นได้เลยครับกำลังมาแล้ว